ใครฝากกับธนาคารเขาเขาจะซื้อตั๋วให้
สี่ร้อยห้าสิบก็ให้ละ
เออจริงจังนะไม่จริงจังนั่นน่ะ
พี่เรียมก็จริงจัง
ไบร์ทไปฟรีอยู่แล้วทุกคนอยู่ในความสงบ
แค่เปิดแค่เปิดบัญชีกับธนาคารพี่เรียมอ่ะพี่เรียมก็ให้ตั๋วเครื่องบินไปกลับเชียงใหม่แล้วอ่ะไบร์ท
เปลี่ยนเรื่อง
ผู้การใจดี
กินไข่สี่ใบได้ข่าว คนเดียว
แต่แต่แต่ใบรู้
อ่าอย่าพี่ก้องบอก
คืออะไรเหรอ
กินไข่ต้มคนเดียว
ก็ยังไงสร้างกล้ามเนื้อไง
แล้วกินไข่แดงด้วยเหรอสี่ใบ
สองใบสองใบ
ตกลงสองหรือสี่
น้องกินไม่เป็นไรหรอก
ทันไหมล่ะ
แต่ใบรู้รู้รู้เที่ยวบินต้องบอกพวกพี่เลยนะมันเปลือง
กดไม่ทัน
พี่เลยช้าอย่างเงี้ยพี่เปลี่ยนใจไม่ไปแล้วเห็นไหม
เดี๋ยว
ใช่เหรอ มันใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่ไปเป็นสาว
แต่พี่ไม่ไป
เข้าใจกล้องพี่นิดนึงนะ พี่เรียกไบปุ๊บนี่ไบวิ่งไปแล้วมัน
อุ้ยหลังตรงเลยอ่ะ หลังตรงเลยอ่ะ
เออออกกำลังกายแล้วมันดีเนาะ
ไม้นี่มีซักแพ็กยังอ่ะหนึ่งแพ็กมียัง
มีสักแผ่น
มีแล้ว
รู้ว่าสับอะไรว่าสักแผ่น
เยอะ
โชว์มาแล้วเราจะหนาว
เห็นแล้ววันนั้นน่ะ
เกาให้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
แต่ได้ยินนะ
โอ้จะได้ยินจริงเหรออยู่นู่นนะ
เฮ้ยวันนี้พี่เอหายไปเลยนะ